สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา หลังจากที่มีข่าวลืออย่างหนาหูถึงอนาคตในการดำเนินกิจการบนโลกออนไลน์และเป็นที่กังวลของลูกค้าชาวไทยเป็นจำนวนมากล่าสุดซูซูกิประเทศไทยก็ได้ออกมาแถลงการยืนยันว่าบริษัทยังคงเดินหน้าทำตลาดในประเทศไทยต่อไปพร้อมเตรียมเปิดตัวรถรุ่นใหม่ในปี 2018 ด้วยครับ ซึ่งภายหลังจากที่มีข่าวลือบนโลกโซเชียลว่าบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งเตรียมปิดกิจการภายในประเทศไทยซึ่งล่าสุดบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ของ Suzuki Motor Thailand โดยมีใจความระบุว่า ตามที่มีกระแสข่าวในโลกโซเชียลมีเดียที่พาดพิงและกล่าวถึงการดำเนินกิจการของบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนั้นบริษัทขอเรียนชี้แจงว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงและขอยืนยันว่าบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินธุรกิจในประเทศไทยและมีแผนในระยะยาวที่จะแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่ๆในปี 2518 และในปีถัดไปตามแผนงานธุรกิจที่ได้มีการประกาศต่อผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศเมื่อช่วงต้นปี 2517 ที่ผ่านมารวมถึงบริษัทยังมีแผนงานในการพัฒนาผู้จัดจำหน่ายเพื่อให้มีมาตรฐานการขายและการให้บริการหลังการขายที่จะสามารถสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าชาวไทยต่อไป ซึ่งข่าวลือดังกล่าวสืบเนื่องมาจากเพจ Facebook ของนิวชลบุรีระยองออนไลน์เคยโพสต์ข้อความระบุว่าลือหึ่งบริษัทยานยนต์ผลิตรถยนต์ชื่อดังส่ออาจปิดกิจการสิ้นปี 67 นี้โดยอาจจะไม่ทำตลาดในไทยโดยเผยสัญญาณทีละสเต็ปดีลเลอร์เริ่มทยอยปิดศูนย์บริการทั่วประเทศเพราะไม่ร่วมลงทุนลดหั่นราคารถยนต์อย่างหนักศูนย์บริการหลายๆที่ทั่วประเทศเริ่มเปลี่ยนเป็นศูนย์ของรถ EV สัญชาติจีนบริษัทผู้ผลิตก็เริ่มทยอยปลดพนักงานอยู่เรื่อยๆถึงอย่างไรก็ตามขอให้เป็นเพียงแค่ข่าวลือก็พอไม่อยากให้ซ้ำรอยเดิมแบบ GM ที่จังหวัดระยองเลย แต่ต่อมาไม่นานครับโพสต์ต้นทางดังกล่าวก็ถูกลบออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเมื่อตรวจสอบข้อมูลไปยังกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ถึงสถานะนิติบุคคลของบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดก็พบว่ายังขึ้นสถานะยังคงดำเนินกิจการอยู่โดยจดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2554 ด้วยทุนจดทะเบียน 12,600 ล้านบาทโดยมีชื่อคณะกรรมการ 3 รายได้แก่ชื่อนายทาดะโอมิซูซูกินายโนริฮิสะยามาดะและนายโยชิโมโตะฮาเนะดะ และถ้าย้อนกลับไปถึงถ้อยคำแถลงการของนายทาดาโอมิซูซูกิได้เปิดเผยถึงแผนธุรกิจระยะยาว 7 ปีของซูซูกิในประเทศไทย เมื่อวันที่ 29 มกราคม พ.ศ. 2517 บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมประกาศวิสัยทัศน์การดำเนินธุรกิจในประเทศไทย เพื่อเพิ่มขีดความสามารถสู่การแข่งขันในอนาคต และการก้าวไปสู่การเติบโตอย่างยั่งยืน โดยนายทาดาโอมิซูซูกิกล่าวว่านับตั้งแต่ซูซูกิเข้ามาดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ก็มียอดขายสะสมอยู่ที่ 320,969 คัน และในปี 2516 ที่ผ่านมา แม้ซูซูกิจะต้องเผชิญการแข่งขันในตลาดค่อนข้างรุนแรง รวมถึงสภาวะการหดตัวลงของตลาด และความเข้มงวดของสถาบันการเงินต่างๆ แต่เราก็ยังคงรักษาระดับยอดขายรถยนต์เอาไว้ในระดับที่น่าพอใจ โดยทั้งปีเรามียอดขายรวมทั้งสิ้น 12,151 คัน ซึ่งในปี 2007 บริษัทก็ได้ตั้งเป้ายอดขายเอาไว้ที่ 12,000 คัน และยังกล่าวต่อไปอีกว่า ซึ่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่แค่เพียงการนำเสนอผลิตภัณฑ์คุณภาพดี ที่มาพร้อมสมรรถนะอันยอดเยี่ยมในราคาที่เหมาะสม และลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้ง่าย แต่สิ่งหนึ่งที่ซูซูกิให้ความสำคัญ นับตั้งแต่ดำเนินธุรกิจในประเทศไทย นั่นก็คือการวางรากฐานด้านงานบริการของโชว์รูม และศูนย์บริการให้มีคุณภาพ และมาตรฐานสูง และสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างครอบคลุมทุกพื้นที่ในทั่วประเทศไทยด้วย และสำหรับแผนเปิดตัวผลิตภัณฑ์ในอนาคตของซูซูกิได้มีแผนเปิดตัวรถยนต์อเนกประสงค์หรือ SUV ขนาดกลาง ในรูปแบบพลังงานไฟฟ้า 100% ในประเทศไทย ในช่วงกลางปี 2518 และภายใน 5 ปีข้างหน้า ยังมีแผนเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆอีก 3 รุ่น รวมถึงรถยนต์นั่งขนาดเล็กพลังงานไฟฟ้า 100% อีกด้วย ซึ่งเราต้องรอติดตามกันหลังจากนี้ครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารจากวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ